งานที่เรารับมาหน้าฝนเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อการทำงานมากๆเลยนะ ซึ่งในการทำงานน่ะไม่ว่าจะเป็นงานรากฐานเลยคุณผู้ชม ตอนที่ตอกเสาเข็มเนาะถ้าเป็นเครื่องตอกไมโครไพล์อ่ะถ้าเครื่องตอกไมโครไพล์เนี่ยระหว่างฝนตกเนี่ยก็ไม่สามารถตอกได้นะคุณผู้ชมนะ แถวรังสิตนะครับหน้างานเราเนี่ยน้ำท่วมข้าวของเสียหายเราก็ไม่ได้คิดเงินลูกค้าเพิ่มเลยนะเราก็ให้ความเห็นใจเพราะว่าบ้านเขาก็เดือดร้อนของเราก็พยายามยกขึ้นที่สูงอะไรที่มันโดนน้ำได้แล้วเราก็เปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็วันไหนที่ฝนตกอะไรพวกนี้เราก็พยายามคุยอารมณ์อร่วยเพื่อที่จะให้งานมันไปข้างหน้าให้เสร็จได้ทุกหน้างานดังนั้นเนี่ยทุกหน้างานเนี่ยเรามีกระบวนการในการแก้ไขปัญหาให้กับทางช่างทุกหน้างานอยู่แล้ว สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านพระนาแลนด์อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองหลังนี้เลย ตอนนี้นะครับเรามาถ่ายกันกลางสายฝนเลยคุณผู้ชม เนื่องจากนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมก็มาตรวจงานหมู่บ้านนี้นะครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับแต่ทางโฟร์แมนของบริษัทเนี่ยก็มาตรวจงานอย่างสม่ำเสมออยู่แล้วแหละวันนี้นะครับผมมาดูเรื่องรายละเอียดนะครับเรื่องของรูปแบบแล้วก็โครงสร้างต่างๆตอนนี้งานค่อนข้างโอเคเลยนะครับเหลืออย่างเดียวก็คือช่างยังทำอะไรไม่ได้ฝนมันตกนะครับแผ่นหลังคาสั่งมาที่เรียบร้อยแล้วเนาะรางน้ำใส่หมดแล้วแค่รอมุงแผ่นอย่างเดียวเนี่ยงานจะไปอย่างรวดเร็วเลยคุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่างานที่เรารับมาหน้าฝนเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อการทำงานมากๆเลยนะซึ่งในการทำงานน่ะไม่ว่าจะเป็นงานรากฐานเลยคุณผู้ชมตอนที่ตอกเสาเข็มเนาะถ้าเป็นเครื่องตอกไมโครไพล์อ่ะถ้าเครื่องตอกไมโครไพล์เนี่ยระหว่างฝนตกเนี่ยก็ไม่สามารถตอกได้นะคุณผู้ชมนะเนื่องจากในการตอกเสาเข็มเนี่ยต้องใช้เครื่องยนต์เนาะเครื่องยนต์เนี่ยเมื่อโดนฝนโดนอะไรเนี่ยโอเคถ้าแบบเบาๆหน่อยก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันตกหนักตกแรงเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาได้ไมโครไพล์เขายังต้องทำการเชื่อมด้วยคุณผู้ชมเพราะว่า ท่อนหนึ่งมันยาวเมตรห้าสิบเนาะต้องเอาเมตรห้าสิบต่อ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 กันไปเรื่อยๆจนถึงสิบแปดหรือยี่สิบเอ็ดเมตรถ้าพื้นที่กรุงเทพมหานครนะทีนี้ในเวลาต่อเนี่ยมันต้องมีเพจในการเชื่อมก็คือจะมีแผ่นเพจแผ่นเพจข้างล่างแผ่นเพจข้างบนเชื่อมแล้วก็ลวดเชื่อมเชื่อมติดกันถ้าฝนตกแบบนี้ลวดเชื่อมก็เชื่อมไม่ได้นะคุณผู้ชมตรงนี้จึงเป็นอุปสรรคกับหน้างานของเราหรือถ้าตอกเสาเข็มเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็ทำการทำ footing ทำคานเทพื้นเนี่ยถ้าฝนตกหนักๆแบบนี้ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับโอ้ยทำไมมันตกหนักขึ้นหนักขึ้นไอตอนไอตอนไม่ถ่ายนะแบบปล่อยๆนะตอนนี้หนักมากๆคุณผู้ชมแต่ไม่เป็นไรผมยอมตากล้องยอมเปียกไหม
ยอม
ได้เนาะ
ได้ได้
โอเคเพราะว่าเราต้องไปหน้างานอื่นต่อคุณผู้ชมขับรถจากกรุงเทพมาเนี่ยนะครับขับรถจากศาลายาวเนี่ยประมาณเกือบเกือบสามชั่วโมงนะดังนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันเลยตามมาครับ ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับที่ไม่ได้ติดไมโครโฟนหรืออะไรเนี่ยถ้าเสียงไม่ดีต้องขออภัยด้วยจริงเพราะว่าถ้าติดแล้วเดี๋ยวไมโครโฟนจะเสียนะครับหน้างานตอนนี้นะครับเราทำการขึ้นโครงหลังคาหน้าบ้านแล้วซึ่งโครงหลังคาหน้าบ้านตรงนี้จะเป็นโครงหลังคาเมทัลชีทฉนวน พี ยู โฟมนะครับเราใช้แปรคู่วิ่งเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ใช้จันทันระยะห่างเนี่ยไม่เกินหนึ่งเมตรเท่าเดิมนะครับส่วนของตรงนี้โครงสร้างเนี่ยถูกต้องหมดนะครับการเชื่อมเหล็กการทาสีเนี่ยถูกต้องหมดช่างเนี่ยเขาทำการทาสีเหล็กจนทาสีจริงเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมต้องบอกให้เลยว่าหน้างานตรงนี้เนี่ยวันไหนฝนตกทำไม่ได้จริงอย่างวันนี้ก็จะทำไม่ได้อยู่นะครับเพราะว่าฝนมาแต่ถ้าฝนหยุดเมื่อไหร่นะครับหน้างานเราเดินไวแน่ๆนะครับเนื่องจากแผ่นเมทัลชีทเนี่ยมารอแล้วนะครับ หน้างานนี้อาจจะสังเกตนะว่าทำไมแผ่นสีมันแปลกตาไปเนื่องจากปกติผมอธิบายคุณผู้ชมก่อนว่าถ้าตามหมู่บ้านจัดสรรทั่วๆไปคุณผู้ชมถ้าเป็นหลังคาเมทัลชีทเนี่ยเขาจะบังคับเลยนะถ้าในกรุงเทพเนี่ย บังคับคือหนึ่งเลยสีอลูซิงค์สองสีเทาและสามสีขาวสีเนี่ยจะอยู่ประมาณสามสีนี้แหละนะครับจะไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยแต่ถ้าเป็นหน้างานที่แบบโครงการไม่ใช่มหาชนโครงการแบบ local ทั่วไปหรือต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะไม่ fix สีดังนั้นเนี่ยแผ่นหลังคาเนี่ยคุณสามารถเลือกสีอะไรก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นหน้างานของสอแสงทองเราบังคับทุกคนเป็นสีเทาหมดเพราะเราเคยมุงสีแดงให้ลูกค้าแล้วที่ลูกค้าต้องการโครงการให้รื้อออกพอโครงการให้รื้อออกเสร็จลูกค้าต้องเสียเงินซื้อใหม่ตรงนี้เราเห็นใจลูกค้ามากๆดังนั้น ถ้าร้อยละเก้าสิบเลยนะ ในงานต่อเติมถ้าคุณใช้หลังคาสีเทาเนี่ยส่วนมากไม่มีปัญหาอันนี้ผมให้เป็นความรู้เลยแล้วก็ให้เป็นวิทยาทานด้วยเราเคยเจอปัญหาเลยมาเล่าสู่กันฟังแผ่นหลังคานี้เป็นสีคล้ายสีมิ้นท์คุณผู้ชมนะครับแผ่นตรงนี้เนี่ยผมบอกให้เลยว่าเป็นแผ่นหลังคา BlueScope นะครับอย่างดีเลยนะครับเราซื้อมาอย่างดีเลยโดนฝนโดนอะไรก็ทนโดนแดดก็ทนนะครับ BlueScope ตรงนี้นะครับถ้าลูกค้าอยากได้ BlueScope จะต้อง add เงินเพิ่มนะครับซึ่งปกติแล้วหลังคาที่เราใช้เนี่ยก็ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วแต่เขาว่า BlueScope เนี่ยเขามียี่ห้อเขาการันตีเรื่องของการรับประกันด้วยดังนั้นราคาจะสูงกว่าเมทัลชีททั่วไปคุณลูกค้าอาจต้อง add เงินเพิ่มนะอย่างผมเนี่ยผมเป็นพรีเซนเตอร์ของ BlueScope ด้วยเขาจ้างผมมาประมาณหนึ่งคลิป ต้องบอกว่า ของเขาดีจริงแล้วเราก็ใช้มุมหน้างานของเราไปหลายหลังแล้วค่อนข้างโอเคเลยถ้าใครมีงบประมาณหน่อยก็แนะนำให้ใช้แต่ถ้าใครใช้สีพวกอลูซิงค์สีพวกเข้มๆเนี่ยนะครับที่ไม่ได้สีแปนๆเนี่ยแนะนำใช้ธรรมดาก็พอแต่ไม่ต้องสิ้นเปลืองเงินเพราะว่ามันมีโอกาสที่สีจะซีดได้แต่ถ้า BlueScope เนี่ยสีของเขาเนี่ยจะคงทนอายุการใช้งานเรื่องของแผ่นสีเนี่ยจะนานกว่าแค่นั้นเองแต่เรื่องของความหนาของเนี่ย พี ยู โฟม เหมือนกันหมดนะครับ พี ยู โฟมข้างล่างเนี่ยหนาประมาณยี่สิบเอ็ดมิลเนี่ยเหมือนกันหมดดังนั้นคุณไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องข้างล่างโฟกัสเรื่องสีข้างบนพอถ้า BlueScope ส่วนมากมันจะเป็นเรื่องสีข้างบนนะครับแล้วเขาก็จะเคลือบสารกันความร้อนไว้ให้แต่ถามว่าแตกต่างกันมากไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่เด่นๆก็คือถ้าคุณชอบสีแปนๆแบบนี้ BlueScope จะเป็น choice ที่สำคัญที่ทำให้อายุการใช้งานเนี่ยมันนานขึ้นนะครับเรื่องของเฉดสีนะ หน้างานของเราตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราเหลือแค่มุงแผ่นเราก็สามารถเดินเครื่องต่อได้อย่างเต็มกำลังแล้วนะครับ อุปกรณ์ไฟสายไฟอะไรมาหมดแล้วนะครับ ไอเสาแผงตรงนี้เสร็จหมดแล้วคุณผู้ชมนะเรียบร้อยดีนะนะครับสำหรับสำหรับหลังนี้นะคุณผู้ชม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเข้าไปดีกว่าตากล้องเปียกหมดแล้ว เห็นใจ เห็นใจขอบคุณมากอ่ะต่อมาด้านในคุณผู้ชมด้านในบ้านอยากให้มองเข้าไปด้านในเนาะเราทำการซื้อนะครับ พวกหน้าบานพวกอะไรมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ย กระเบื้องจะมาส่งตอนประมาณบ่ายโมงคุณผู้ชม ต้องบอกว่า เราเนี่ยทำการดีลกับทางโฮมโปรไว้นะครับ ซึ่งจะเป็นในส่วนของเคสพิเศษเลย ทางโฮมโปรจะส่งให้เราเร็วกว่าเจ้าอื่นนะครับ ดังนั้นคุณลูกค้าชำระเงินงวดถัดไปนะครับ เราก็สั่งของให้เลยทันที แต่คุณลูกค้าเซ็นสัญญาชำระเงินงวดแรกของจะมากองหน้างานคือกองแบบนี้ก็คือเสร็จหมดทุกอย่างแน่นอนสำหรับโครงสร้างคุณไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูงานหลังบ้านด้วยนะครับ งานหลังบ้านก็รอแค่มุงแผ่น นอกนั้นก็ มูฟก็คือโก้ไปข้างหน้านะครับ ได้อย่างแน่นอนนะครับ เอาตามมาครับ ก่อนจะไปหลังบ้านคุณผู้ชมตรงนี้นะครับ เป็นแผ่น BlueScope ที่เราใช้มุงห้องครัวหลังบ้านนะ ตรงนี้ก็สังเกตนะจะยาวประมาณสองเมตร ตรงนี้เราจะวัดขนาดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ แล้วก็ฉนวนที่ใช้เป็นฉนวน พี ยู โฟมทั้งหมดนะ ต้องบอกว่าหลังนี้ค่อนข้างพรีเมียมนะครับ คุณลูกค้าอยู่ที่จังหวัดระยองก็จริงนะครับ แต่งานนี่พรีเมียมมากๆ ต้องบอกก่อนนะครับ จังหวัดที่ใกล้ทะเลชายฝั่งนะ แนะนำนะครับให้ใช้ BlueScope ก็จะค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะคลิปนี้ แต่อยากการันตีให้แล้วก็ต้องบอกว่าใครที่เคยมาเป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับ ไม่ว่าเราจะไปถ่ายหน้างานไหนที่เพิ่มเติมเนี่ยเราก็อยากแนะนำสินค้าตัวเดิมๆที่เราเคยได้สปอนเซอร์นะ ก็พูดจากคนที่ใช้จริงด้วยนะครับ แล้วก็พูดจากสินค้าด้วยค่อนข้างโอเคเลยคุณผู้ชม หน้างานตรงนี้นะครับ ไม่จบตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นแผ่นไฟเบอร์กลาสซึ่งแผ่นไฟเบอร์กลาสเนี่ยจะใช้แผ่นใสนี่แหละนะครับ แล้วต้องบอกว่าด้วยความหนาของแผ่นนะครับ เราอ่าอันนี้กี่แผ่นเนี่ยแผ่นหนึ่งโอ้โหหนามากเหมือนสองแผ่นเลย แผ่นนี้นะครับ เราซื้อเต็มแผ่นนะครับ แล้วเราก็จะทำการตัดนะครับ เพื่อที่จะให้มันเท่ากับอันนี้นะ ดังนั้น ต้องบอกว่าแผ่นอันเนี้ยมันไม่สามารถ fix เหมือนเมทัลชีทได้ เศษที่เหลือเราก็ต้องบอกว่าบางทีเราก็ต้องทิ้งอ่ะแต่ตรงนี้อยากให้ความเห็นใจกับเรานะครับ เพราะว่าเราพิเศษให้กับลูกค้านะครับ ตรงนี้ อ่าโอเคนะครับแผ่นไฟเบอร์กลาสตรงนี้อายุการใช้งาน สิบ ปีบวกนะ ซึ่งข้างในเนี่ยมันจะคล้ายใยแก้วนะครับ เหนียวทนและแข็งแรงด้วยนะครับ ไม่ขึ้นลายงาด้วยอ่ะทนมากๆ ต่อไปกองดินตรงนี้คุณอาจจะเห็นว่าโอ้โหเป็นกองซีเมนต์เยอะพะเนินทึกเลย ต้องบอกว่าหลังนี้เนี่ยเราลงเสาเข็มหกเหลี่ยมหกเมตร พอหกเมตรเสร็จเราทำการตัดทิ้งนะครับ เนื่องจากจังหวัดระยองชลบุรีเนี่ยจังหวัดพวกนี้นะครับเขาไม่สามารถลงลึกเท่ากับกรุงเทพได้นะครับ เพราะว่าดินเขาแข็งกว่านะ ดังนั้นจังหวัดพวกนี้เต็มที่ลงได้ประมาณสามเมตรสี่เมตร ก็สามารถใช้งานได้ดีแล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากตอกไมโครไพล์ผมเคยมาตอกที่จังหวัดระยองนะ ไมโครไพล์เนี่ยลงเต็มที่ได้ประมาณสิบห้าเมตรเองนะครับสิบห้าเมตรนี่คือเค้นแบบเค้นตอกลงไปแบบสุดๆแล้ว ไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ให้เป็นองค์ความรู้ด้วยสำหรับใครที่อยู่จังหวัดระยองชลบุรีเนี่ย คุณสามารถเดาไว้ได้เลยนะครับหกเหลี่ยมเต็มที่ประมาณสี่เมตร แต่ถ้าคุณอยากแบบ เค้นมันให้มันลงลึกๆอ่ะยิ่งลึกยิ่งดีจำไว้ยิ่งลึกยิ่งดียิ่งแข็งแรงเพราะว่ามันจะไปถึงดินชั้นแข็งแต่ลืมถ้าไปตีมันมากๆเข็มมันมีโอกาสร้าวมีโอกาสแตกได้ตรงนี้จะต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะครับส่วนเสาเข็มหกเหลี่ยมหรือเสาเข็มคนขย่มนะครับผมแนะนำว่าให้ซื้อมาหกเมตรแล้วก็กดให้มันมากที่สุดที่เหลือก็ตัดทิ้งแล้วก็ลงข้างๆก็ได้นะครับแนะนำแบบนี้จะดีกว่านะคุณจะได้เสาเข็มที่ลึกที่สุดของความสามารถของเสาเข็มนั้นๆเลยนะครับโอเคพื้นตรงนี้ผมรื้อออกมาหมดนะครับเนื่องจากเราทำฐานรากใหม่นะเห็นไหมกองขยะเต็มไปหมดเลยตรงนี้นะครับเราไปใช้อะไรต่อไม่ได้แต่อยากอธิบายให้ท่านเจ้าของบ้านฟังว่า พื้นนี้กว่าจะรื้อขึ้นมาได้เนี่ยเป็นสัปดาห์นะครับเนื่องจากใช้คนในการทำงานนะครับแต่ถ้าใช้แมคโครก็แป๊บเดียวเนาะแต่หน้างานพวกนี้ถ้าเอาแมคโครมาก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับเนื่องจากเป็นหน้างานที่ค่อนข้างเล็กค่าเช่าแมคโครต่อวันราคาค่อนข้างสูงนะครับต่อมาด้านในนี้คุณผู้ชม คุณสังเกตแล้วตรงนี้เป็นทาวน์โฮมหลังมุมแล้วตรงนี้เป็นระแนงโป่งที่เราเคยใช้กันมาประจำนะครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็นรางน้ำสแตนเลสนะซึ่งรางน้ำเราใช้หน้าแปดนิ้วเลยนะใช้ใหญ่พิเศษเลยคุณสังเกตดิรางน้ำไม่มีรั่วไม่มีไหลเลยสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับส่วนมันไหลออกจากรูเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะเป็นรูระบายน้ำทิ้งซึ่งถ้าเป็นทาวน์โฮมหลังมุมเราให้รูระบายน้ำสองจุดด้วยกันนะครับรางน้ำเนี่ยทำไมต้องสองจุดเนื่องจากกลัวว่ามันจะระบายไม่ทันบ้านสมัยนี้ส่วนมากจะเป็นเพิงหมาแหงนหรือที่เรียกว่าโมเดิร์นเนี่ยน้ำมันจะเทลงข้างหลังอย่างเดียวดังนั้นเราขยายรางน้ำให้นะครับจากห้านิ้วเป็นแปดนิ้วแล้วเรายอมนะครับ add เงินเพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อที่จะลดปัญหาเรื่องของน้ำล้นรางนะสังเกตได้เลยรางน้ำแปดนิ้วอย่างดีเลยคุณผู้ชมนะ เห็นไหม แล้วก็ท่อระบายน้ำสองจุดนะครับเพื่อที่จะให้มันไหลได้เร็วขึ้นนะครับตรงนี้หนึ่งจุดลงมาถึงท่อข้างล่างนี้เลยนะครับใช้ท่อระบายน้ำขนาดสามนิ้วนะอีกจุดหนึ่งอยู่ด้านนี้นะครับนี่ลงมาเลยและทั้งสองจุดลงไปที่บ่อพักเช่นเดียวกันคุณผู้ชมนี่บ่อพักอยู่นี้ สังเกตนะท่อใหญ่สองจุดเลยเห็นไหมหนึ่งจุดอยู่ฝั่งนี้หนึ่งจุดฝั่งนี้นะครับลงไปที่บ่อพัก ดังนั้น หมดปัญหาเรื่องน้ำล้นรางหมดปัญหาเรื่องระบายไม่ทันได้อย่างแน่นอนนะครับทำกับเราครบจบในที่เดียวยิ่งมางานต่างจังหวัดยิ่งไกลๆออฟฟิศนะถ้าถามว่าเรารับประกันหนึ่งปีจริงๆนะรับให้จริงๆเลยแล้วก็มาเก็บงานให้ด้วยแต่ถ้าถามว่าถ้าเราทำไม่ดีเราต้องมาเก็บงานบ่อยๆทุกครั้งที่ฝนตกเนี่ยเราจะเริ่มขาดทุนแล้วดังนั้นคุณไม่ต้องห่วงเลยเราอยากทำให้มันดีที่สุดโดยที่ไม่ต้องมาเก็บงานจะเป็นดีที่สุดท่านเจ้าของบ้านจะได้ไม่ต้องเสียเวลาด้วยเราจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มด้วยดังนั้นงานตั้งแต่วันแรกเราทำให้ดีที่สุดเลยคุณผู้ชมอย่างวันนี้ผมก็ทุ่มเทนะเปียกฝนผมก็ยอมลุยให้คุณผู้ชมเลยนะครับด้านในนี้อยากให้เรามาเอาเปียกหน่อยฮะตากล้อง ด้านในนี้สังเกตนะผนังเราก่อแล้วแต่เราทำการฉาบฉาบหยาบแล้วก็ทำการเซาะลายเนื่องจากในนี้นะครับเราปูกระเบื้องทั้งหมดเลยคุณผู้ชมเราปูกระเบื้องสามด้านเลยดังนั้นผนังที่เราทำการเซาะลายเนี่ยไม่ใช่ฉาบไม่สวยนะเพื่อที่จะเพิ่ม texture ให้กระเบื้องผนังเนี่ยมันยึดเกาะได้ดีขึ้นนะครับกระเบื้องผนังเราใช้ปูนกาวหมดนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เราทำการเซาะลายเพื่อที่จะให้มันยึดเกาะได้ดีขึ้นถ้าไปฉาบเรียบเนียนๆเลยแล้วแปะกระเบื้องเนี่ยมันจะอยู่ไม่ดีเท่ากับแบบนี้นะครับอันนี้ผมฝากบอกไว้เลย ด้านบนนะครับขึ้นโครงเหล็กแล้วขึ้นโครงเหล็กเสร็จเรียบร้อยรอมุงแผ่นขึ้นซีไลน์แล้วซีไลน์นี่คือฝ้าซีไลน์นะครับเดี๋ยวเราจะทำการมุงทีเดียวเลยบางคนถามว่าแบบนี้มันจะเป็นปัญหาไหมนะครับต้องบอกให้เลยว่าเราทำการถ้าฝนหยุดนะนะเราปล่อยให้มันแห้งเราทำการเช็ดดูรายละเอียดก่อนนะครับตรงนี้ไม่เป็นปัญหาอย่างแน่นอนแต่ปัญหาคือช่างจะไม่สามารถทำงานได้นี่แหละคือปัญหานะครับอยากให้ความเห็นใจนะครับสำหรับหน้าฝนนะครับยืดอายุสัญญาออกไปนิดนึงบางหน้างานนะครับน้ำท่วมนะตอนนี้นะแถวรังสิตนะครับหน้างานเราเนี่ยน้ำท่วมข้าวของเสียหายเราก็ไม่ได้คิดเงินลูกค้าเพิ่มเลยนะเราก็ให้ความเห็นใจเพราะว่าบ้านเขาก็เดือดร้อนของเราก็พยายามยกขึ้นที่สูงอะไรที่มันโดนน้ำได้แล้วเราก็เปลี่ยนให้นะครับเปลี่ยนให้เลยเช่นปูเช่นอะไรมันใช้ไม่ได้เราเปลี่ยนซื้อใหม่ให้เลยนะครับอยากขอความเห็นใจนิดนึงหน้าฝนแล้วยิ่งช่วงนี้น้ำท่วมเยอะนะครับก็ขอความเข้าใจหน่อยนะครับสำหรับหน้างานไหนที่ล่าช้านิดๆหน่อยๆนะที่ช่างเขาไม่ได้เข้าเนี่ยอยากให้เข้าใจอย่างนี้นะครับสมมุติว่าหลังนี้ช่างเขาเข้ามาทำงาน สี่ห้า คนคุณผู้ชมแต่วันนี้เขาทำงานไม่ได้เลยเนี่ยฝนตกมาประมาณ สองสาม ชั่วโมงแล้วผมก็รอให้มันหยุดมันก็ไม่หยุดผมก็จึงต้องเปียกฝนถ่ายคลิปวิดีโอให้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่บริเวณหน้าบ้านนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าก่อนจบคลิปนะตอนนี้ฝนตกมากเลยแล้วตอนนี้ก็เริ่มหยุดแล้วนะครับแต่มันตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดไม่จบไม่สิ้นนาทีนะครับผมมาเห็นใจช่างมากเลยสังเกตนะครับช่างเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยมาดูด้านในนะครับอยากให้เข้าใจช่างนิดนึงนะช่างเขาก็นะครับเขินกล้องเลยนะเราก็ต้องบอกว่าเนี่ยช่างเขามานั่งรอเนี่ยกี่ชีวิตหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชีวิตเป็นไงบ้างช่างไม่ได้ทำงานรู้สึกไง
ลำบากครับ
ลำบากค่ะ
ลำบากลำบากจริงไหม
ลำบากจริงไม่มีตังค์ใช้จ่าย
ไม่มีตังค์ใช้จ่ายเลยใช่ไหม
มีแต่ค่าห้อง
มีค่าห้องด้วย
มีค่ะ
ค่าอะไรครับ
ค่าเติมน้ำมันรถและค่าอยู่ค่ากิน
ค่าอยู่ค่ากินค่าเติมน้ำมัน
ค่างวดรถอีก
ค่าอะไรครับ
ค่างวดรถค่ะ
ค่างวดรถอีกนะครับ แล้วฝนตกแบบนี้ต้องจ่ายค่าแรงลูกน้องไหมเนี่ย
จ่ายค่ะ
จ่ายด้วย
จ่าย
แสดงว่าวันนี้นี่ครึ่งวันแล้วนะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังค่ะ
นี่เห็นไหมอยากให้คุณผู้ชมเข้าใจช่างนะอันนี้ผมก็อยากจะนำเสนอนะบางทีเนี่ยเราเนี่ยเข้าใจท่านเจ้าของบ้านเนี่ย
แจก
อันนี้เข้าใจมากๆอยู่แล้วแต่ว่าอยากให้เข้าใจช่างนิดนึงว่าช่างเนี่ยเขามานั่งรอกันนานมากเลยเขามานั่งรอขออนุญาตนะช่างนะขออนุญาตขอขออนุญาตถ่ายออกคลิปได้ไหม
ค่ะ
ได้นะอยากให้เข้าใจนะอ่ะเดี๋ยวเย็นนี้ให้คำสัญญาเลยจากผมเลยนะครับ เย็นนี้ที่ช่างบอกว่าขอเบิกเงินใช่ไหม
จ้ะ
ขอเบิกเงินนะช่างมุงแผ่นเสร็จนะเดี๋ยวฝนตกเสร็จให้เช็ดให้แห้งนะแล้วก็มุงแผ่นนะแล้วเดี๋ยวให้เบิกมุงแผ่นใช้เวลานานไหม
ก็ไม่น่าจะนานนะ
แต่ว่าฝนตกนี่จะหยุดไหมถามก่อน ไม่น่าจะหยุดอีก <laughs> อ่ะก็ภาวนาให้ฝนหยุดตกนะครับแล้วก็ให้กำลังใจช่างนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราคุยกันได้นะครับบางทีเนี่ยอยากให้ท่านเจ้าของบ้านเข้าใจนะเพราะว่าบางทีช่างเขาต้องใช้จ่ายทุกวันนะครับแล้วก็วันไหนที่ฝนตกอะไรพวกนี้เราก็พยายามคุยอารมณ์อร่วยเพื่อที่จะให้งานมันไปข้างหน้าให้เสร็จได้ทุกหน้างานดังนั้นเนี่ยทุกหน้างานเนี่ยเรามีกระบวนการในการแก้ไขปัญหาให้กับทางช่างทุกหน้างานอยู่แล้วนะครับเอาเป็นว่าช่างอย่าเพิ่งทิ้งงานนะช่วยกันก่อนนะเอาให้จบนะ
ไม่ทิ้งหรอกครับ
ไม่ทิ้งนะ โอเค ให้คำว่าสัญญาแล้วผ่านคลิปนี้เลย ช่างบอกไม่ทิ้งงานแน่นอนเอาให้จบ งั้นผมให้คำว่าสัญญาแล้วถ้าช่างมุงแผ่นแล้วถ่ายรูปส่งนะ เดี๋ยวเราให้เบิกเงินนะครับ แต่จริงๆแล้วต้องให้โฟร์แมนมา test น้ำก่อนว่าน้ำรั่วหรือเปล่าด้วยนะ ถ้าช่างสามารถ test น้ำได้ด้วยก็โอเค ตรงนี้ไม่ต้องห่วง แต่สุดท้ายถ้าเจ้าของบ้านก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะบอกให้เลยว่าก่อนเราส่งมอบงานเรามีการตรวจสอบงานให้อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ในแต่ละงวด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 เนี่ยเราก็ตรวจให้อยู่แล้ว แต่ก่อนส่งมอบให้ท่านเจ้าของบ้านมาตรวจ defect เนี่ยเราให้ทำการ test และทดสอบน้ำให้อีกรอบนึงนะครับว่ามีการรั่วไหลแล้วก็จุดอื่นๆด้วยนะครับ ว่ามีปัญหาอะไรบ้างตรงนี้ไม่ต้องห่วงเรามีโฟร์แมนคอยตรวจสอบให้นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกันใหม่ตอนต่อไปนะครับ หวังว่าจะไม่เจอฝนแบบนี้อีกนะครับ พบกันครับ สวัสดีครับ